เอาโอเคครับผมก็กลับมากันเองครับรอบนี้ผมไปนั่งคำนวณมาแล้ว ประเด็นก็คือผมจะต้องเอา
นะ
อันนี้ให้ได้ก็คือลงไปแข่งกับอีก54คน เพื่อที่จะได้ลุ้นว่าติด1ใน30หรือไม่ก็คือต้องใช้ไหม200,000นั่นก็คือเราต้องเติมเงินนั่นเองใช่ไหมครับเอก
ถูกต้องครับพี่ชาย
เติมเงินครับเติมเงิน โอ้ ทำไมเกมนี้มันใช้เงินเยอะจังวะ ผมจะรอบสุดท้ายแล้วนะในการที่จะเอากระดาษเนี้ย เพราะว่าไตผมไม่เหลือสักข้างแล้ว
<chuckles>
ขายไตจนไม่เหลือแล้วเนี่ยเหี้ย ตอนนี้ก็คือกินแกลบครับเดือนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เอาเงินไปลงกับเกม
ไม่เป็นไรพี่
ให้มันตายไปกับเกมครับ
เดี๋ยวผมส่งข้าวสารให้เดี๋ยวผมส่งข้าวสารให้
อะไรนะเอก ส่งข้าวสารให้เหรอ <laughs> โอเคดีเลยดีเลย
เอาไปหุงกิน
<laughs> ถ้าให้เลือกเล่นเกมนี่ยอมตายดีกว่า
ใช่ไหม
<laughs> เออของมันต้องมีว่ะเติมไปปุ๊บ <coughs> นากาประกาศขอบคุณ <laughs> ถ้านากาประกาศขอบคุณนี่ช็อกแล้วนะเอก
ใช่เหรอ
ไม่หรอกไม่หรอก มาเอาแคนนอนกันดีกว่าครับทุกคน ก็ลองดูว่ามันจะได้หรือไม่ได้
โอ้โฮ
ยาวไปยาวไปยาวไป
ม่วงเหรอ
สีม่วงสีแดงมา ถ้าแดงมารอบนี้นะกรี๊ดเลย <laughs> รอเรื่อยๆรอเรื่อยๆ
โอ้โฮทำไมมันมาช้าวะกำลังลุ้นเลย
สีม่วงนี่มันมาบ่อยจังเลยนะ
สีทองไม่โผล่เลยพี่ชาย
อย่าบอกนะว่าชิ้นสุดท้ายจะไม่ได้อีกเนี่ยต้องเป็นพันกล่องอ่ะ คนมันเปิดเยอะต้องหารอันนี้กันหน่อยเดี๋ยวว่าหารดวงอ่ะ สับไปเปิดกล่องโลตัสบ้างไหมแต่กล่องโลตัสมันเกลือมากเลยเอกไม่อยากจะเปิดเลยวะ
ของฟ้ามันเยอะเปล่าโลตัสเยอะกว่าไหม
เท่ากันนะมั้ง
รู้สึกได้แต่ของฟ้าเลย
น่าจะเท่ากันอ่ะ
ดูดิ
แต่เราไม่ถูกโฉลกกับมันไง ดูดิ กล่องฟ้ามันไม่ออกเยอะจังวะ ไม่มีคิดจะมีสีแดงให้เลยเหรอวะอีกรอบนึงดิ
ยาวไปครับยาวไป
ยาวไปเรื่อยๆดูดิ เท่ากันเป๊ะแบบเมื่อกี้เลยอะให้รอบนึงให้โอกาสมึงนะอะ โอ้โห ฟ้า 6ฟ้า 7แล้วปะเนี่ย
ฟ้ามา 9 8 8ป่ะพี่
8แดง
ไหม
ม่วง2โอ้เลิกเลยเหี้ยกล่อง
<chuckles>
อย่าไปยุ่งกับมันนะทุกคน <laughs>
โอ้โลตัสเกลือจริงเหรอพี่
กล่องโลตัสมันเกลือมากเลยว่ะเอก
ม่วงมาแล้ว2น่าจะต้องทองแล้วล่ะ
แดงไอ้เหี้ยแดงมาอย่าบอกนะว่าแคนนอนอ่ะ เอ้า
อื้อฮือ
ถามจริง
เฮ้ย
โอ้
Oh my god
ครบแล้ว ไอ้เหี้ยครบแบบงงๆกี่กล่องอ่ะ620กล่อง โอ้ของทองนี่พี่รอเลยอะไม่มีทางเปิดแน่นอนอ่ะรอจนกว่าจะได้กล่องแถมฟรีจากเติมเงินแล้วค่อยมาเปิดอ่ะ
เออ ต่อไปก็กล่อง Lotus ไป
โอ้ success ว่ะ โอ้โหต่อไปต้องไปลุยกับโลตัสใช่ไหม
อืม กล่องนรกไง
เออกล่องนรกอ่ะเอ้ยแต่ชุดนี้สวยมากนะเอกดูดิ
โอ้โฮ ผมอยากได้พี่ โอ้โฮ ชุดนั้นแบบใส่กับตัว
ชุดนี้นะ
เออ สวยนะ แต่งกับไอ้ตัวอะไรนะ ไอ้ หุ่นยนต์อะ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้
เออ
Feria เหรอ
ใช่ใช่แฟนเลยครับโอ้โหเอเอ๋ย success success
หล่อแล้ว
Oh my god ดูดิเออแคนนอนอย่างเท่ เขาปล่อยเลทปะเนี่ย ทำไมดวงดีจังวะ600กว่ากล่องเอง
เหมือนปล่อยเรต
ไหนลองให้ฮีโร่ถือดิ มันจะเป็นไงวะ ไม่เท่าไหร่เนาะ ธนูน่าจะสวยสุดอะ หมายเท่าไหร่เนี่ย 83,000
เอ๊ะ อันดับเพิ่มไหมพี่
เอ้ย 830,000
ได้ของแดงมาอีกชิ้นอะ
เพิ่มเมื่อกี้7ป่ะ
7 อุ๊ย
ไอ้เหี้ยมาอันดับ3
<chuckles>
โอ้ my god
ไป ผมว่าพี่ได้
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งรอก่อนนะมึง อีกแค่10,000เดียว <laughs> ไป ลุยต่อถ้าได้ของแดงชิ้นหนึ่งพี่ก็น่าจะนำเลย อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอกล่องฟรีมาเปิด เพราะของสีทองมันต้องเก็บนานมากกว่าจะครบ ดูดิเขาเหลือของทองอีกชิ้น1 2 3 4 5
อา
6 6ชิ้น นานอยู่นะเนี่ยเก็บ6ชิ้นนะเผื่อๆน่าจะเป็นฟรีอ่ะ เฮ้ยดวงดีว่ะวันเนี้ย มา กล่องเวนตะไลนี่ เจอกัน
1,400 แล้ว
ไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องได้อะเอาดิ
โอ้โฮ เฮ้ย อีกอันหนึ่ง ไม่ทองก็แดงพี่ชาย
ไอ้เหี้ยแดงมาหน้าเอก
โอ้โฮ
ไม่มีเลยเอกทองกันแดง ลุย มาครับโลตัสลูกพ่อช่วยหน่อยดิ โอ้
โลตัส ที่ดอกบัว
สีฟ้ามันเยอะจังวะ
มันล็อกเรตพี่เปล่าเนี่ย
ตอนนี้ล็อกเอาท์อ่ะ ไหนวะ
ล็อกเอาต์หลุดเปล่าเนี่ยพี่
มา ไม่หลุดไม่หลุด รู้สึกว่าดวงไม่มีว่ะ เข้าใหม่ดิ เกลือเหลือเกิน อ่ะลุยต่อ โอ้ยได้4ชิ้นว่ะเอกทำไมดวงดีจังวะ620กล่องอ่ะ <laughs>
<laughs>
โอ้ดวงดีว่ะ
ดีใจด้วยพี่ชาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาโลตัสลูกพ่อจัดให้ดูหน่อยดิ มึงยัง โอ้โหดูสีฟ้าดิเอก
เฮ้ย
ม่วงโอ้โห
ม่วง <chuckles> วนมาแต่ไกล
โอ้ท้อว่ะ แล้วคือสีฟ้าทำไมมันได้เยอะจังวะไม่เข้าใจว่ะ
มือนะ เฮ้ย ทองมา 1 ทอง
โอ้ได้3,000ยังดี 53,000 ล้านหนึ่งจะถึงไหมเนี่ย
เฮ้ย โอ้ ไม่ใช่นี่หว่า ตาฝาด ๆ เหมือนเห็นสีแดง
สีทองว่ะเอกซ้ำ3,000สวยๆ 60,000ละ
3,000
ยาวไปเรื่อยๆ อุ้ยสีม่วงมาเยอะว่ะรอบนี้สวย สีแดงแดงอ๋อ โอ้ลุ้นว่ะ กล่องโอ้ไม่รู้จะเรียกว่ากล่องอะไรกล่องเนี้ย
กล่องที่ไม่คู่ควร
มันใส่มาแค่ 0.15 หรือเปล่าวะไม่ใช่
โอ้
0.3 เหลือเท่าไหร่ตังค์อะเหลือ10,000ได้4รอบ ลุยยาวไปครับ ยาวไปยาวไปยาวไป แดงโอ้โหสีทองซ้ำขอซ้ำเถิดลูกพี่ โอ้โหไม่อยากได้ไม่ซ้ำอ่ะอยากได้ซ้ำ
เฮ้ยชุดลู่เฉิน
เอาไหม ไหมมันซื้อไม่ได้ดิเอก
อืม ทองเปล่า รอบนี้
คือสีฟ้ามันออกเยอะไปหรือเปล่าวะเรทของไอเนี้ยไอกล่องเนี้ย
ไม่ทอง เป็นไปได้พี่
เออ
เห็นสีฟ้าเอาเยอะมากนี่ก็น่าเกลียดเลย
เฮ้ยทำไมเสียงเอกเบาๆวะ ฮัลโหล
เคพี่ ไปพี่
โอเคโอเค
ไปเลยเปล่า
สีม่วง 5อันอ่ะโอ้โห
เฮ้ยทอง 5
เดี๋ยวนะต้องได้900,000ดิเฮ้ยตังค์หมดแล้วอ่ะอ๋อได้อีกรอบหนึ่ง
ได้อีกรอบหนึ่งพี่
โอ้พอปะเนี่ยไม่ใช่ต้องเติมเพิ่มเป็น4รอบนะ เหลือเติมได้อีก3รอบอ่ะ โอ้โหดูดิเอก
เกินไป
เกินไป เฮ้ยกล่องนี้นี่เขาใส่เรทมาผิดหรือเปล่าวะ หรือสีฟ้ามันเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาวะ
โอ้โฮ สีฟ้ามันเยอะ
เหรอ น่าจะเท่ากันหรือเปล่า
ลองไปเทียบกับกล่องอื่นดิพี่
ต้องนับเลยนะ เราก็
一问诊
ไม่ต้องกินข้าวกันแล้ว
来找子平就好了。
กินแก่แทน
救天下人难，但我愿意一试。
เกมนี้นี่มันกินเงินจริงๆว่ะถ้าเราจะเอาทุกอย่างอะเนาะ ขายไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะแต่ดาบขายได้ใช่ไหมเอาดาบขายทิ้งแล้วเรารอราคาลงค่อยไปสอย
ใช่ <chuckles>
เก็บเงินซื้อกระบี่อยู่ดีกว่ามีคนกระบี่ปลดดาวสุดท้ายมาอันหนึ่ง62,000ราคาจับต้องไม่ได้เลย
เฮ้ยมีด้วยเหรอพี่คนกดเอาสุดท้ายมา
ใช่ปลดดาวสุดท้ายแล้วนะแต่62,000อะราคาจับต้องไม่ได้เลยนะเอกแพงเกินไป สัก50,000นี่ก็ยังจะพอกัดฟันได้หน่อย60,000เลยเหรอวะ ตายเลยอะ60,000
ตอนนี้ของพี่เติมมันไม่จำกัดแล้วเหรอพี่
จำกัดครับแต่ถ้าถี่ๆกันไม่ได้อันนี้พี่ไม่ได้เติมถี่ไง มา ตังเหลือเท่าไหร่เนี่ยในบัตรอะ เหลือ1,000 กว่าบาท ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้ถึงล้าน ก็ต้องมีรอบหนึ่งเติมได้อีกรอบหนึ่ง โอ้เปลืองตังค์ ลุยยาวๆกล่องโลตัส
แพนด้ามา
ขอแดงสักชิ้นหนึ่งได้ไหมถ้าเปิดไปขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยถ้าเปิดถึง 2,000แล้วได้แดง2ชิ้นนี่คือแบบ
โอ้โฮ โอ้ม่วง
มันเล่นตลกแล้วนะ
Accessory
อ๋อ 1,800เอง
โอ้สีฟ้า เกินไป
ปลาเยอะมากเลยเอก
9อะ โอ้โฮม่วงเหรอ โอ้โฮ
โอ้มันเกลือมากเลยเห็นปะดูดิฟ้าแบบ9ชิ้นเนี่ยม่วงชิ้นหนึ่งอ่ะได้แบบนี้บ่อยมากเลยนะ
ม่วงมา ฟ้าฟ้า7อะฟ้า8
โอ้โห
ม่วงม่วง
สีทองก็ได้โคตรยากอ่ะ
เออ
900,000ละ มีจะไปถึงร้านกับเขาละ
แดง
โอ้โห
ไม่แดงเลย
คือกล่องแบบ
ตรงนี้รู้สึกเหมือนมันไหมมันน้อยอะพี่เอเฮ้ยม่วง4
อุ้ยแดงมาปะเนี่ยโอ้โห
ม่วง5
ได้มาเท่าไหร่10,000ได้ไหมไม่ถึง ใหม่มันน้อยจัดเลยว่ะอีก
เหมือนมัน Emo มันเยอะอะพี่เอกล่องเนี้ย
เออ
แล้วมันได้ใหม่น้อย
โอ้โหดูดิ
โอ้โฮ
สเต็ปเดิมเลยไหมไอ้เชี่ยได้แบบนี้มาน่าจะประมาณ 5-6 ครั้งแล้วเนี่ย
แล้วดู Emo ดิ ได้แค่ 100 กว่า ไหน
โอ้โห
โอ้โฮ
แม่งกล่องนี้ไม่ปล่อยเลทจริงๆว่ะอันนี้คือแบบเทียบชัดๆเลยนะหลังจากเปิดมาเยอะขนาดเนี้ย ขอซ้ำขอซ้ำ เออโอ้โหซ้ำ accessory
Accessory
เหลือ19,000โอ้โหเอกอาจจะไปไม่ถึงว่ะ ต้องเปลี่ยนกล่องใช่ไหมถ้างั้นอ่ะ
อืม ฟ้ามันเยอะเกินพี่
เออฟ้ามันเยอะเกินว่ะ ดูดิแดงมา เออทองมา 3,000 3,000ลูกพ่อ
อ๋อ Accessory
เออ3,000ซ้ำพี่เพิ่งได้เนี่ย
เออ
ยาวไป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 
แดงมาหน่อย แดงมาหน่อย
โอ้โหดูดิ ม่วงอีกแล้วอ่ะ
ม่วง
โอ้โหแล้วดูดิ
โอ้โฮแล้วดู
น่าเกลียดเกิน โอ้เหลืออีก15,000ได้กี่รอบเนี่ย
ออกไซด์ไปเลยนะกล่อง
6รอบได้ไหมเนี่ย
ม่วงไป ฟ้าต่อ
โอ้โห ไม่มันไม่ปล่อยเลทจริงๆว่ะเอกกล่องเนี้ย แม่งเปิดแล้วท้อใจชิบหาย อีก400กล่องคือครบ 2,000 แล้วนะ หรือไอดีบักวะส่งมาหา support ดีไหม
อือ
อ๋อสีทองมาดวงดีหน่อยตามเถิดเออสวย อีก60,000เอก
ครับพี่ อ้าว
60,000 60,000สวัสดีครับกุ้ง
ไม่ใช่ เฮ้ย แดงเปล่า
ไม่แดงว่ะ
ม่วง โอ้โฮ แล้วดู มีแต่อันแบบกาก ๆ อะ
เออก็ยังดี5,000
Emo บ้าง พื้นหลังบ้าง โอ้โฮ เห็นทองมาแต่ไกลเลยพี่ <chuckles>
อุ้ยได้ปะเนี่ยโอ้โหได้2รอบ ต้องเติมเพิ่มใช่ไหม อะไรวะเนี่ย
อยู่ที่กล่องพี่เลย โอ้โฮ ฟ้าเยอะเกิน
โอ้หมาย 1 ล้านไม่หายากจริงว่ะแล้วมาเปิดกับกล่องนี้ด้วยเอก ซ้ำขอซ้ำเออ ได้อีกรอบนึง โอ้เอาไงดีวะ สีแดง
แดง
1,800 ว่าจะ
นี่
อีก300กล่องอะเอก มาเติมอีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้วนะ
อืม
รอบสุดท้ายแล้วพี่แล้ว
รอบสุดท้ายแล้วครั้งที่5กำลังเติมกำลังเติม
มาเติมเงินกัน
พี่ต้องการไหมกุ้งตอนเนี้ย ไหมด้วยของแดงด้วย อืม จริงๆพี่เอไอตัวเหลือ11กล่อง หรือว่าพี่เอาไว้เก็บไว้ดูเฉย
อันไหนเอาเอก
ๆไอกล่องนั่นไงมี11กล่อง
ว่าจะเปิด8กล่องอยู่จะไปกดเปิดเลยดีกว่าเอาไอ้เหี้ยอันนี้มีตั้ง40อัน ไม่ใช่ถึงเลยนะเนี่ยไม่น่าเติมเลยว่ะ11อันใช่ไหมมาเปิดไป อุ้ยได้โคตรเยอะเลยเอก
ไง
อุ้ยมีแต่ของให้แพงๆทั้งนั้นเลยอะ
นี่ไง
แต่กี่กล่อง 4กล่อง
มีแต่ของม่วงไงพี่เอ
เอ้ยเหลืออีก25,000เองน่าจะถึงอยู่ นี่มีตั้ง40ลุย แต่ไม่ของแดงไม่ได้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย200จะ2,000กล่องเลยนะเว้ย
ผมม่วงมาแต่ไกล
โอ้โห
<chuckles>
แม่งกล่องนี้แม่งแบบ ไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วอะไอดีน่าจะโดนล็อกแน่เลยว่ะ
ลองส่งหา support ดูพี่เอ
ล็อกแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วปะ ถ้าครบ 2,000 กล่องได้ของแดง2ชิ้นนี่คือแบบ ไม่ได้ว่ะต้องไปโวยว่ะ มาโอ้โห เอ๊ะ ยังไงเนี่ยกุ้ง
ขอให้มาพี่ขอให้โดนนะ
โอ้ แจกกล้วยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไข่7,000พี่เอ
โอ้ ใช่เหรอวะ ของแดง2ชิ้นเนี่ยนะ
ของทองครบยังอะพี่
ไม่ครบเอก ไม่มีทางครบอะกล่องพวกเนี้ย
โอ้
มาดิเหลืออีกเท่าไหร่ 7,000 ป่ะ
7,000ครับ
แดงโอ้ยเหี้ย
ของทองขาดอะไร
เฮ้ยของทองเหลืออันเดียวว่ะ
เฮ้ยเหลืออันเดียวละ
มารอบสุดท้ายแล้วไม่เติมแล้วเพราะหมายครบล้านแล้ว โอ้ เอ้ย โทษทีครับ
<chuckles> อารมณ์มันพาไป
โอ้
เมื่อกี้ กล้วยหลุด
<laughs> โทษทีครับโทษทีครับเดี๋ยวไปเบอร์เสียงโอ้ แม่งเอ้ยดูดิ มันไม่ใช่แล้วนะผมว่า ดูดิอีกมันใช่เหรอวะ
<chuckles>
ไปครับทุกคนเป้าหมาย success ละ หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอเคนะโอเคนะกดไป โอเคจ้ะ กด ทำไมต้องรอด้วยอ่ะ
สุ่มชิงโชค Confirm Bet ฮะ
อ๋อคือเราแม็กไปละบิดไม่ได้ละก็คือต้องรอสุ่มอย่างเดียวใช่ไหม
เออใช่พี่
ใน 56คนขอติด1ใน30ได้ไหม ขอติด1ใน30ได้ไหม อันเนี้ย อันนี้ถ้าบิด60,000เนี่ยไปบิดกับเขาเลยดีกว่าหรือว่ารอรอบอื่นดีวะมันต้องถูกลงแน่ๆเลย ขอเปิดอีกสักรอบหนึ่งดีวะสุดท้ายส่งท้าย เอาเลยนะ
มันคาใจ เอาเลย
3 2 1ลุย ไม่เปิดแล้วนะเว้ย
ไม่มีท้องเส้นเลยพี่เอ
แดงโอ้โหม่วงไอ้เหี้ย
<chuckles>
โอ้ โอ้ เอาละ
ช็อกเลย
รอนี้บิดรอนี้ว่าเราจะได้ลุ้นไหมแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ก็ยังมีอีกรอบนึงที่ไปแข่งกันอีก20ชิ้น เพราะว่าบิดมันได้คืนอ่ะถ้าเราไม่ได้ไม่ได้เสียไป หมายพูดผิดหมายแล้วได้คืนไม่ได้เสียไปก็ดีหน่อย
อ้าว ตอนนี้ออกไปแล้ว เออ มันมีทั้งหมด 50 ชิ้นเหรอพี่ ไอ้ดาบเนี่ย
มีทั้งหมด100ชิ้นครับที่จะมาเซิร์ฟเรานะ เซิร์ฟฝั่งนอกจีนอ่ะมี100ชิ้นแล้วก็มาครั้งละ50แล้วแบ่งรอบแรกนี่แบ่งเป็น2รอบรอบละ30กับ20
อืม อืม
มี30มี30ชิ้นตอนนี้นะ เพิ่งผ่านมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะ มีคน ลุ้นไปแล้ว56คนเหี้ยวานมันเยอะจังวะเกมเนี้ย
รอบ บางคนอาจรอเล็งรอบ 2 เผื่อได้ถูกไงพี่
โอ้ยแต่เอกลองคิดดูตกรอบไป26คนแล้วนะแล้ว26คนรอบต่อไปไม่มี20ชิ้นนะ
อ๋อ 56 คน
ถูกไหม อันนี้แค่นะเวลานี้นะ ก็หมายความว่าไอ้26 คนเนี่ยมันก็ต้องไปลุ้นรอบใหม่แล้วก็ต้องมีคนตกรอบใหม่อีกอะถูกไหม
เออ เออ
มันเลยทำให้พี่ต้องลุ้นรอบแรกนั่นไงเพราะเราจะไปรอบ2เราไม่ได้การันตีไง นึกว่า
อ๋อโอเคพี่
ใหม่ล้านหนึ่งวานมันจะน้อยๆโอ้โหไอ้ เกมนี้น่าจะเป็นกอบเป็นกำอะครับ <laughs> โอ้ท้อว่ะ
ชุดม่วง
เออเฮ้ยแต่อันนั้นพี่น่าจะขึ้นนะแรงบอร์ดอ่ะ โอ้ไม่ขึ้นว่ะ ดูไปดิอะไรน่าซื้อมั้งวะ มันไม่มีอะไรน่าซื้อเลยอะ ซื้อมาอีก3ดาวคาตานะอันเดียวมั้งเนี่ยที่ไม่มีอะ
เนี่ยสามดาบ <chuckles> เอาสวยนะพี่ไปหมิ่นนะ
โคตร โคตรตลกอะ
<chuckles> พี่หมิ่นนะ
น่าจะอันเดียวอ๋อ3อัน เนี่ยดูดิไม่เคยคิดจะกดซื้อแต่อันเนี้ยกดได้ถ้าอยากกด เก็บตังค์ไว้ดีกว่า
ถ้าพี่จะซื้อพี่ก็ใช้บัตรส่วนลดเอาดิพี่
เฮ้ยอยากซื้อเวลเอาผมหนึ่งเลยดีกว่าวะไม่ค่อยว่างเล่นด้วยดิ ต้องใช้เท่าไหร่ นี่ไง20ป่ะ เอาเลย ได้ทองคืนด้วย ไปแต่งหนิงกันดีกว่า
เฮ้ยได้กล่องมาเปิดเล่นพี่
ไหน
หรือเก็บกล่องไว้
เออ เอาเลยโลตัสเท่านั้น3กล่องก็ลุ้นได้เว้ย
จัดไปพี่ชาย
ทำกล่องมาลุ้นได้
ออกสามกล่องนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ยเปิดไป3กล่องกุ้ง
<chuckles>
เอาออกมานี่ฮาเลยนะ โอ้ ฟ้าล้วน
อย่าหวังเยอะพี่
เออยังดีได้ม่วงชิ้นหนึ่ง โอ้ได้ม่วงการันตีด้วยเอกดูดิ reset เลย
โอ้โห
<laughs> เกลือชิบหาย มาแต่งหนิงกันดีกว่าเราอะ นี่ผมหนิงดูดิสีทองจะเต็มแล้วอะแต่ผมไอ้นั้น มาตาลีน่าจะเต็มไปแล้วมั้ง9ช่องอะ สีอะไรดีวะ สีแดงเหรอ แดงไม่สวย เป็นสีเทาสวย เออสีนี้แหละ เอาอันนี้ออกก่อน
ชุดสวยนะผมว่า
ไม่ต้อง ใส่สวยกว่าปะเนี่ย หูเอาหูเลือกดอกไม้ดิหูดีกว่าปะ
ไหน พี่ลองไปเล่น Free Training ให้หน่อยดิผมอยากเห็นง้าวอ่ะ
อ่าได้แป๊บนึง
ต้องไปกับตัวเสือปะเสือต้องเป็นตัวใช้ปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเงาตัวไหนใช้ก็ได้ขี่ม้า
ไม่มันเท่ไง
อ๋อ เฮ้ยเอกเห็นท่าเคาน์เตอร์ของเฮงยังดาบเฮง
ยังเลยพี่
โอ้โห บอกเลยอ่ะเกินเยียวยาคือไม่สวยจัดสวยวัวตายควายล้มอ่ะ มันถือดาบมาข้างหน้าอุ้ยดูดิเอกท่ายืนง้าโอ้โชว์ง้าวดีกว่า
ใจเย็นนะ
ดูดิดูดิ ก็โชว์เงาไปนะครับน้องๆ เออ จิ้งจอกมันแบบ เออ สวยว่ะ โอ้ย หมดตัวไปไตก็ขายแล้วไม่เหลืออะไรจะขายแล้วเนี่ย
เหลือปอดพี่
<laughs> ปอดขายได้เหรอวะปอดไม่ได้ดิ
ปอดไม่ได้พี่
ขายอะไรได้บ้างอะ
ไปอย่างเดียวครับตอนนี้ลูกตานี่ขายไหมพี่
เหลือลูกตาไงพี่สักข้าง
ไอ้ลูกตาขายได้ด้วยเหรอ
ปลูกถ่ายไง
อะไรอะไรอะไรที่มันปลูกขายได้มันน่าจะขายได้ไหมพี่
เฮ้ย
ใช่เหรอกุ้งใครบอกเองว่าลูกตาขายได้อะ
ไม่รู้
ผมไม่รู้ว่าแต่มันปลูกขายได้ไม่ใช่เหรอพี่
ผมไม่รู้อ่ะ
ไหนพี่ลองเอาเจ็ดทองในตัวนี้หน่อยดิอยากเห็นนะ
ไหนวะง้าวอยู่ไหนวะ
อ้าวพี่เอาเจ็ดทองน้ำมาแล้วเหรอ ถือ
โอ้โหเอก
โคตรเท่อะ
พื้นเป็นสีด้วยอ่ะ เกินไป
เออ
โอ
ถือ้
เท่จัด เท่ปะ
เท่เท่พี่
เอกดูท่าเคาน์เตอร์ตัวนี้ ดูดิ เท่ปะ อ๋อ
เอา
ว้าวว้าว
อือหือ อือหือ
เรามีท่านี้ด้วยนะตองปิ๊งพอดีอะ ไปข้างหลัง <laughs> ดูดิ สรุปใครก็อยากไปลองก็ไปลองได้นะครับวันนี้ก็จากลากันไปด้วยเท่านี้ครับตอนนี้ไตผมไม่เหลือแล้วคลิปหน้าอาจจะไม่มีเปิดแล้วนะครับ ไตหมด สวัสดีครับ